สวัสดีจ้า วันนี้มาดูนิเคอิเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะจ๊ะ วันนี้สิริทำเสร็จแล้วนะ ตามหน้าปกเลยนะจ๊ะ ตามหน้าปกเลย เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่จ้ะนิเคอิเช้า วิ่งรูด ศูนย์แปด เด่น สี่ หก แปด สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า กัน หนึ่งหก นะจ๊ะ ตามนี้เลยจ้ะ วันนี้ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยตามหน้าปกเลยนะจ๊ะ ใครสนใจอยากเข้ากลุ่มหรือติดตามสิริได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้นี้นะจ๊ะ ศูนย์เก้าสาม สามสี่แปด ห้าหนึ่งสองศูนย์ ตามนี้เลยนะจ๊ะ มาดูกันว่าวันนี้จะเข้าไหม ส่วนมากจะเข้านิเช้านะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยจ้า